สบายดีทุกคนกินข้าวนำเด้อ กินข้าวแซ่บๆเด้ออันนี้แม่นอัน ข้าวไรเบอรี่เนาะข้าวหุง กินกับอันต้มยำหมูสามสันทุกคน ของกับกับโทผู มีโทผูแล้วก็มีไข่เนาะทุกคน สิประมาณนี้ทุกคน มากินน้ำคอยเด้อ อันนี้ก็แจ่วทุกคน แจ่วจ๋ำทุกคน แล้วก็ จี้ปู แล้วก็ปลาแห้งปลาดุกแห้งแล้วก็ปิ้งปลาหย่อนทุกคน ก็มีโทปูสดๆจากโซนทุกคนเห็นปะ สิประมาณนี้ อันนี้ต้มยำ หมูสามสันแซ่บๆเลยทุกคนเด้อ ต้มยำอันนี้ อันนี้ข้าวปุ้นทุกคน น้ำปลาธรรมชาติเด้อข้าวปุ้น กับกับโทผูเห็นป่ะเนี่ย แล้วก็มีเห็ดหูหนูเนาะเสิร์ฟพร้อม เห็ดน้ำข้าวปุ้นทุกคน แซ่บๆนำกันเด้อทุกคนเด้อ มาเด้อมาเด้อ กินน้ำคอยเด้อแซ่บๆเด้อ กล้องข้าวเหนียวอันนี้ค่ะ บายบายเด้อทุกคนเด้อ